สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้จะมารีวิว บอดี้แข็งครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับก็จะเป็น Toyota โฟร์ Runner นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นรถพร้อมเล่นเนี่ยที่ร้านก็จะมีสีแดงอยู่นะครับ เป็นพร้อมเล่นก็คือมีแบตเตอรี่มีเครื่องชาร์จมีรีโมทให้เรียบร้อยเล่นได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอดี้แข็งที่เขาทำออกมาสำหรับคนที่อาจจะอยากจะเปลี่ยนบอดี้สมมุติว่ามีสีแดงอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นอะไรประมาณนี้โดยที่ไม่ต้องไปทำสีนะครับก็ซื้อเสร็จแล้วก็ครอบได้เลยนะครับหรือว่าท่านที่มีตัวแชสซีของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับหรือว่าแชสซีของยี่ห้ออื่นที่มีฐานล้อเนี่ยประมาณสองแปดเจ็ดครับเพราะว่าคันนี้เป็นฐานล้อสั้นนะครับสองแปดเจ็ดก็เหมือนครอบกับตัวม้ากระโดดได้ ที เอฟ สอง ได้เลยนะครับ ท่านที่มี ที เอฟ สอง เนี่ยแล้วอยากจะเปลี่ยน เป็นบอดี้เป็นแบบเต็มเนี่ยก็เป็นแบบ โฟร์ Runner เนี่ยก็ ตัวนี้ซื้อไปก็ ครอบได้พอดีเลยนะครับ ตัวบอดี้แข็งของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยตอนนี้เนี่ย มีที่ร้านก็มีสีดำ มีสีน้ำเงินแล้วก็มีแบบไม่มีสีนะครับเผื่อใครอยากจะได้ไปแล้วไปทำสีเองนะครับตัวนี้เนี่ย รหัสก็คือ แซด บี ศูนย์ สอง ห้า สอง นะครับ ก็เป็นสีดำนะครับเขาบอกว่า black นะครับแต่ว่า ผมแกะออกมาดูจากตัวกล่องแล้วเนี่ย ก็ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสีน้ำตาลเข้มมากกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นดำเหมือนกับตัวตัวแคปนี่เลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันเหมือนน้ำตาลเข้มนะสวย สวยกว่าดำสวยกว่าดำนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าดำนะดำก็ดำ ตอนแรกดูในตัวเว็บเนี่ยก็ดูมันก็เป็นเหมือนน้ำตาลเข้มนะพอแกะมาจริงๆก็เหมือนน้ำตาลเข้มจริงๆนะครับ ตัวบอดี้แข็งของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดฝากระโปรงหน้าได้นะครับเปิดประตูซ้ายประตูขวาแล้วก็เปิดตัว ฝากระบะท้ายได้นะครับ แล้วก็ตัว หลังคาเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่เป็นแคปเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนรถที่เป็นรถเปิดประทุนเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเบาะก็จะมีสี่ที่นั่งนะครับมีข้างหน้าเป็นเบาะแยกนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็เบาะหลังด้านหลังก็จะเป็นเบาะที่ติดกันยาวนะครับเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของ Toyota นะครับก็มี โลโก้ Toyota ติดมาให้นะครับข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ตรงข้างหลังนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆนะครับว่า รายละเอียดของตัวบอดี้แข็งเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมนะครับว่า รายละเอียดของตัวบอดี้แข็งนะครับสีดำ จาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับเป็นบอดี้ลิขสิทธิ์นะครับ จะมีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็คือกระจังหน้านะครับก็เป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับ มีไฟนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Toyota ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปิดฝากระโปรงได้นะครับเปิดได้ปิดได้นะครับตัวล็อกเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถที่จะปิดได้นี่ ปั๊บเข้าไปนี่ แล้วก็ประตูนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวมาฝากระโปรงปิดได้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลมนะครับมีความเหมือนนะครับแล้วก็จะมี ปัดน้ำฝนหน้าหนึ่งคู่นะครับ พามาชมนะครับแล้วก็ประตูนะครับสามารถเปิดได้ซ้ายขวานะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นยางนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็น ผ่านการรับรองของ Toyota มานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับเขียนว่า Toyota โฟร์ Runner นะครับตัวประตูนะครับก็จะมี แผงประตูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับมีเบาะแยกนะครับแล้วก็จะมีหน้าปัดนะครับก็มีติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยนะครับคือทุกอย่างเนี่ย จะต้องเหมือนของ Toyota จริงๆเลยนะครับตัว โฟร์ Runner นะครับ ตัวกระจก ตรงแคปนี่นะครับก็สามารถที่เขาก็ทำคล้ายๆแบบว่าเลื่อนปิดเปิดได้นะครับแต่มันปิดเปิดไม่ได้นะครับ ก็มีลายเส้นของตัวบอดี้นะครับ มีกันชนหลังนะครับ แล้วก็ตรงฝากระบะท้ายนี่ก็เปิดได้นะครับ มีบานพับนะครับเป็นโลหะแต่ตรงนี้กระจกนี้เปิดไม่ได้นะครับมี ปัดน้ำฝนหลังนะครับไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อี พี ไอ นะครับเอ้ย อี เอฟ ไอ นะครับ เอส อาร์ ไฟว์ นะครับ แล้วก็เป็น four wheel นะครับ four wheel drive แล้วก็ four runner นะครับ สามารถเปิดได้ปิดได้นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น พลาสติกชุบโครเมียมนะครับ ก็สวยงามนะครับ มีแผงประตูนะครับประตูเปิดได้ปิดได้นะครับ ปิดด้วยแม่เหล็กนะครับ นี่เขาก็ทำสีนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ มาถึงเราก็ ซื้อแล้วก็ครอบได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ก็ปิดสนิทนะครับ แนบนะครับ อืม ปิดได้ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ตัวบอดี้แข็งนะครับ ตัวของ โฟร์รันเนอร์ นะครับ ฐานล้อ สองแปดเจ็ด นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ที่เป็นโครเมียมนะครับ ไว้แปะกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็จะมีน็อตต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็ครบถ้วนนะ สำหรับท่านที่อยากได้รถที่มีรายละเอียดนะครับ คือตั้งก็สวยนะครับ วิ่งก็ได้นะครับ ก็ รถสเกลนะครับ เป็นทางเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวไหนยังไงก็เอาติดไปด้วยนะครับ หรือว่าถ่ายรูปเฉยๆตั้ง เป็นพ็อปเฉยๆก็สวย ทำเป็นอู่อะไรก็สวยนะครับ บอดี้แข็งนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะ ของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ Shopee นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอด นะครับ ทั้งหมดก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อ RC Scale thailand นะครับ แต่ว่า ไลน์ ผมเนี่ย ไลน์ ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ เอช ดี Alien นะครับ ถ้าเกิดว่าแอดไม่ได้นะ ก็โทรมาแล้วหรือว่าส่ง ส่ง ไอ ดี ไลน์ ของท่านมาเดี๋ยวผมจะแอดกลับไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแอดในใน ไลน์ แอด ก็ก็เป็นแอดนะครับ ตัว A แอด นะครับ แล้วก็ RC Scale thailand นะครับ หรือว่าส่งข้อความในเพจนะครับ Facebook ก็ชื่อ RC Scale thailand นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่ง รูปภาพเพิ่มเติมและรายละเอียดไปให้ทางนั้นนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ